สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไปเทครับผมนะครับนะ นี่พาเบิ้งลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์นะครับนะท้องแล้วนะครับนะท้องสองเดือนครึ่ง นะครับอยู่อำเภอกันทละนะจังหวัดมหาสารคาม นะครับนะพี่น้องครับนะตัวนี้นะครับนะใบลายนะครับนะเบิ้งครับไทยกวงๆให้เบิ้งนะครับ กระบาลดี นะครับนะกระบาลดีเป็นแดงกาฬสินธุ์บวก บอยนะครับนะฮะเบิ้งครับพี่น้องครับคอลายๆนะสไตล์บอยนะครับนะใบกว้างครับใบกว้างนะครับนะใบกว้างใบดี ใบไหลนะกินหญ้าเก่งพร้อมครับนะตัวนี้นะครับนะ กินหญ้าเก่งพร้อมนะครับ ท้องสองเดือนครึ่งนะครับนะงัวของพ่อกุล นะครับนะ งัวของพ่อกุลนะครับอยู่บ้านเปื่อยดง นะครับอยู่อำเภอกันทละนะจังหวัด มหาสารคามนะครับนะเบิ้งใบพี่น้องครับนะใบดี นะครับนะกระบาลสวย นะใบดีกระบาลสวย ไอ้พี่น้องครับ เบิ้งใบฮะ ใบสวยนะ การโต นะเดี๋ยวเบิ้งคักๆเลยนะครับ ทรงสวยครับนะทรงสวย นะกีบแข้งกีบขาดีนะครับนะ กีบแข้งกีบขาดีเลย นะครับนะไงนะครับยกนะครับ เฮ้พ่อคุณสวัสดีครับ
ครับผม
นะครับนะต้นครับต้นนี้ซื้อยังครับพ่อคุณตัวนี้
ดีครับ ปลายฝนครับผม
ปลายฝนอยู่หลายมาในละ
อายุสองปีครึ่งครับผม
สองปีครึ่ง
ครับ
ทองแล้วสองเดือนครึ่งเนาะ
ท้องสอง
ทองทองตัวไหน
ท้องไอเทพกาฬสินธุ์ครับผมผสมเทพกาฬสินธุ์ไว้
อ๋อ เทพกาฬสินธุ์ต้องเสียออสเนาะ
ครับแต่ว่า
ภูฟ้าป่าสักฟาร์มนะจังหวัดกาฬสินธุ์ ทองสองเดือนครึ่ง
รับประกันการตรวจท้องจากต้องเลยละครับผมตรวจเอง ท้องเองกินเองเลย
<laughs> ครับ วังหนึ่งมานะครับนะฮะเลยแวะ นะฮะแวะมาเล่นน้ำบอกกุลนะกับว่าตัวนี้นะครับนะจริงๆเห็นตั้งแต่ปี จริงๆก็เห็นตั้งแต่ไอปีที่แล้วละนะครับนะฮะพอดีตัวนี้พอคุณเราเลี้ยงมาเป็นปีละตะกี้ผมมาก็เป็นสาวน้อยนะครับตัวนี้ก็ไง ไงพร้อมกับผสมได้แล้วครับนะท้องพร้อมนะครับนะฮะก็ยินดีนะพอดีมาฮอดแล้วว่าผสมไปแล้วสองเดือนกว่าละสันว่าก็เลยก็เลยล่วงมือนะครับนะก็เลยล่วงมือก็เลยล่วงตรวจไปนะท้องก็นะปีกบวมๆนะครับนะ นะท้องละนะครับนะก็ นะก่อนซื้อก่อนขายนะอันตราซาวด์อีกทีนึงนะเพื่อความมั่นใจนะครับนะฮะล่วงมือวานว่าพลาดแล้วครับนะฮะตัวนี้โค้งสร้างดีครับนะฮะเบื้องใบนะครับ นะเบื้องใบ เบื้องรอบโต นะครับนะฮะ ผู้ใดสนใจนะพอคุณแล้วก็สีนะครับนะฮะ แบ่งปันอยู่นะครับนะฮะแบ่งปัน โครงสร้างดีนะครับนะฮะ กินหญ้าเก่งนะครับผู้ใดนะที่อยากได้นะครับนะฮะแมงงัวอินดูบาซินนะครับนะงัวสาวทองนะครับนะเพราะว่างัวสาวทองนี่นะครับนะก็นิยมซื้อกัน นะครับนะนิยมซื้อกัน เพราะว่ามันทองแล้วเนาะพี่น้องครับนะฮะบ่มีนะกสิอุ่นใจเอาไปลุ้นรางวัลนะครับนะฮะ ขอบคุณนะฮะถ้าเกิดมีคนสนใจมีเบอร์ติดต่อครับผม
นี่ครับผม
ว่ามาเลยครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งเก้า
ครับ
เจ็ดสองสามเก้า
อีกทีนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งเก้า
ครับ
เจ็ดสองสามเก้า
เอ่ออยู่ไสครับพิกัด
อยู่บ้าน เปื่อยท่องครับ
ครับ
เปื่อยท่องไปดงบ้านเดียวกันครับ
ครับ
ตำบลขามเถ่าพัฒนา
ครับ
อำเภอกันทรวิชัยครับ
โอเคพี่
จังหวัดมหาสารคาม
นะครับพี่น้องครับนะฮะผู้ใดสนใจนะจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับนะกิ้งก้างนะครับนะมาหาปกุลได้นะครับนะตัวนี้นี่หูยาวกากสากเกินนะครับนะใบกวางครับนะเป็นงัวที่ใบใบกวาง นะกระบาลดีครับนะกระบาลดี นะเป็นแดงกาฬสินธุ์นะครับนะบวกกับเอ่อ บอยนะครับนะ แล้วก็ผสมเทพกาฬสินธุ์นะของเสียออดนะภูฟ้าป่าสักฟาร์มนะตัวลูกมาริโอนะหูยาวกากสากตัวนั้นนะครับนะประเภทว่าเรื่องใบนะครับนะ ใบแบบนี้นะมีรุ่นเลยฮะใส่ครับเทพกาฬสินธุ์เพราะว่าเทพกาฬสินธุ์เป็นงัวที่ใบหลาย นะครับนะใบหลายหลายลีครับนะหูยาวเป็นแขนนะ พิสูจน์ตัวจริงได้นะฮะอยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะโทรหาเสียออดเลยนะฮะบ้านนะอยู่บ้านดอนสงวนนี่แหละนะครับนะอยู่ นะอยู่ในอยู่กาฬสินธุ์นะครับนะ อยู่ใบยาวฮะตัวนั้นนะครับนะ เป็นงัวนุ่มดาวรุ่งนะของเสียออดนะครับนะตอนนี้ก็ ก็ราคาน้ำเชื่อกับเกษตรกรนะครับนะหมอสมเทียนผู้ใดสนใจนะครับนะเอาไปบริการเกษตรกรนะโทรหาเสียออดได้เลยนะครับสำหรับเทพกาฬสินธุ์นะครับบ่มีผิดหวังนะครับนะ ราคาน้ำเชื้อเกษตรกรนะครับนะหูยาวกากสากนะครับนะฮะ โอ้ยนะฮะสุดยอดแม่นี่นะครับนะ ใบกวางครับนะโบทนะโบทเขามาเครื่องใบเลยนะทรงสวยนะครับนะ ทรงสวยนะครับ โอเคพี่น้องครับนะฮะกับ มืออื่นกับ ปีไม่ละนะหกหาละนะครับนะจังไดกะนะขออวยพรนะให้ทุกคนนะครับนะ นะ สุขภาพแข็งแรงนะร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกคนนะฮะที่ติดตามช่องต้องไบเทคนะครับนะฮะ มื่อนี้ผมนะครับนะฮะน้องปลายยังนะ
ได้ผลครับ
ปลายฝนนะซื้อปลายฝนนะพี่น้องครับนะตัวนี้นะฮะซื้อน้องปลายฝนนะผู้ใดสนใจกับกิ้งก้างหาพ่อคุณนะครับสำหรับน้องปลายฝน แล้วก็พ่อคุณนะครับนะขอลำลา เอ ซี ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่สวยสวยสวย